Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours.
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมา test เสียงนะครับ test เสียงของตัวนี้นะครับลำโพง JVC ของแท้นะครับ 4 นิ้วลำโพงของรถยนต์นะครับ แต่ในที่นี้จะเอามาทำเป็น test เสียงแอมจิ๋วนะครับ ตอนนี้มีชื่อว่าแอมจิ๋วอันนี้แค่กล่องมันครับ ตัวลำโพงอยู่ตรงนี้ 4 นิ้ว JVC ผมใช้ power supply นะครับ power supply 24 โวลต์ แล้วก็ 5 โวลต์อีกชุดหนึ่งนะครับ เพื่อป้อนไฟให้กับโมดูล MP3 ตัวนี้นะครับ โมดูล bluetooth ตัวนี้นะครับ ส่วนแอมจิ๋วกว้าง 3 เซนติเมตร ยาว 6 เซนติเมตรนะครับ ตัวนิดเดียวแต่พลังสูงนะครับกำลังขับ 50 คูณ 50 วัตต์นะครับ สเตอริโอสองข้าง โอเคไป test กันเลย ใช้กล้อง GoPro บันทึกนะครับ ลองดูนะครับ เสียงว่าเสียงจะออกมาเป็นไงครับ โอเค เปิดสวิตช์
Play by Kick and Car. I pretend that we are okay.
อันนี้ยังเร่งไม่ถึงครึ่งนะครับ ตัวนี้ ไม่ถึง 50%
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's Broken, and I pretend that we are dancing like the nights are.
รอบหน้านะครับจะทำลำโพงอะคริลิกใส โอเค ชอบกด Subscribe ใช่กดแชร์ ถ้าแคร์กดกระดิ่ง พบกันใหม่ในลำโพงใสอะคริลิกรอบหน้านะครับ อันนี้มันเปื่อยๆนะครับ พลังเสียงยังกระหึ่ม ถ้าใส่ลำโพงแล้วมันจะกระหึ่มกว่านี้นะครับ
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending.
วันนี้สวัสดีครับ